เป็นก็ได้ไม่เป็นก็ดีนะครับลองถามใจคุณพิธาดูผมคิดว่าคุณพิธาอาจจะคิดแบบนั้นก็ได้นะครับกรณีของตำแหน่งนายกรัฐมนตรีทำไมผมถึงคิดเช่นนั้นนะครับเพราะดู ท่าทางแล้วนะครับว่าพรรคก้าวไกลเองเนี่ยก็ไม่ค่อยที่จะทำให้สถานการณ์เรียบร้อยราบรื่นสักเท่าไหร่นะครับทั้งที่ช่วงเวลานี้เป็นนาทีทองนะครับหน้าสิ่วหน้าขวานคนที่เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลโดยเฉพาะอย่างยิ่งรัฐบาลที่เป็นพรรคร่วมนะครับแล้วก็มีพรรคร่วมถึง8พรรคแล้วพรรคอันดับ1กับอันดับ2มาจัดตั้งรัฐบาลร่วมกันโดยมีเสียงสสต่างกันเพียงแค่10เสียงนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคนที่เข้าใจการเมืองดีนะครับย่อมที่จะต้องเข้าใจว่าการที่เป็น แกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลโดยมีปัจจัยมีองค์ประกอบ ต่างๆตามที่ผมได้บอกมานะครับย่อมที่จะต้องตระหนักนะครับว่าทำยังไงถึงจะทำให้ สถานการณ์ทุกอย่างเรียบร้อยราบรื่นมากที่สุดนะครับแต่สิ่งที่ผมเห็นนะครับจาก การกระทำที่พรรคก้าวไกลได้ทำออกมามันล้วนแต่เป็นการกระทำที่ มีลักษณะล่อเป้านะครับแล้วก็ เศษซากของ สะเก็ดระเบิดกระสุนต่างๆก็ต่างตกลงมายังพรรคเพื่อไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นกระแสข่าวใดๆก็ตามนะครับผมจึงค่อนข้างที่จะมั่นใจนะครับว่าการที่พรรคก้าวไกลทำให้สถานการณ์มันดูไม่เรียบร้อยราบรื่นสักเท่าไหร่นะครับก็มาจากเหตุผลนะครับว่าถ้าคุณพิธาพร้อมจะเป็นนายกไหมเนี่ยถามใจคุณพิธาดูผมมั่นใจว่าคุณพิธา น่าจะคิดว่าเป็นก็ได้ไม่เป็น ดีกว่านะครับ จากสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องกรณีของการออกมาให้สัมภาษณ์ในเรื่องของการที่จะยืนยันผลักดันในการแก้ไขมาตรา 112 อยู่นะครับแล้วยังคงมีการให้เหตุผลต่างๆนานาถึงความจำเป็นที่จะต้องนำมาตรา 112 เข้าสภาและมีการ พูดคุยอภิปรายกันต่างๆนานาแล้วก็ผลักดันให้มีการแก้ไขนะครับทั้งที่หลังจากที่มีการประกาศผลการเลือกตั้งออกมาแล้วนะครับพรรคก้าวไกลเองคุณพิธาเองได้ออกมาประกาศกับพี่น้องประชาชนว่า พร้อมที่จะเป็นนายกของคนทั้งประเทศทั้งที่เลือกหรือไม่เลือกพรรคก้าวไกลก็ตามนะครับ เหตุการณ์ต่อมาก็คือในเรื่องของการที่ได้มีการออกมาพูดคุยกันของคนระดับแกนนำพรรคก้าวไกลนะครับในเรื่องของการที่จะเปลี่ยนวันชาติจากวันที่ 5 ธันวาคมไปเป็นวันที่ 24 มิถุนายนนะครับเราดูแค่นี้นะครับหลายคนไม่ได้ออกมาตอบรับในเรื่องนี้แต่มันสะท้อนให้เห็นถึงความคิดนะครับ แล้วก็ไม่ได้คำนึงถึงความรู้สึกของคนไทยนะครับเรามีความเข้าใจมีความผูกพันกับวันที่ 5 ธันวาคมมาตลอดหลายสิบปีนะครับเราไม่ได้มีความผูกพันใดๆเลยกับวันที่ 24 มิถุนายนที่มีความพยายามที่จะนำมารื้อฟื้นนำมาพูดคุยกันนะครับ ประการต่อมาก็คือท่าทีของคุณพิธาที่มีต่อตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรที่ไม่ได้มีท่าทีของการประนีประนอมกับ พรรคเพื่อไทยนะครับ วันสองวันที่ผ่านมายังมีการออกมาให้สัมภาษณ์นะครับว่ารอความชัดเจนจากพรรคเพื่อไทยทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ยพรรคเพื่อไทยมีความชัดเจนมาตลอดนะครับว่าได้ขอตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรไปยังพรรคก้าวไกลแต่พรรคก้าวไกลไม่เคยให้คำตอบนะครับเพราะฉะนั้นการไม่ให้คำตอบคือ ความไม่ชัดเจนคือท่าทีที่ไม่ชัดเจนแล้วก็ใช้คำพูดที่ผลักให้พรรคเพื่อไทยว่าพรรคเพื่อไทยยังไม่ชัดเจนยังให้คำตอบที่ไม่ชัดเจนนะครับกรณีแบบนี้เนี่ยมันจะนำไปสู่การที่จะ เหมือนกับแทนที่จะประนีประนอมกันนะครับแต่กลับกลายเป็นนำไปสู่การที่จะต้องเผชิญหน้าแล้วก็วัดใจกันซึ่ง ไม่น่าจะเป็นสิ่งที่พรรคแกนนำ ในการจัดตั้งรัฐบาลในลักษณะของพรรคร่วมพึงกระทำนะครับประการต่อมาก็คือการที่คุณพิธาออกมาให้สัมภาษณ์แสดงความมั่นอกมั่นใจว่าสวเนี่ยจะยกมือสนับสนุนโหวตให้กับคุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีจนครบ 376 เสียงจนเป็นที่มาของการใบ้หวยนะครับว่างวดของวันที่ 1 กรกฎาคมเนี่ยหวยจะต้องออก 376 นะครับซึ่งการกระทำลักษณะนี้ผมบอกว่า มันเป็นการกดดัน 1 มันเป็นการกดดันสว 2 ถ้าผลการโหวตไม่ได้ออกมาตามนี้ก็จะมีกระแสข่าวออกมาว่าสวเบี้ยวถูกไหมครับไม่ได้เป็นไปตามที่ตกลงกันไว้ไม่ได้เป็นไปตามที่หารือกันไว้สิ่งที่จะตามมาก็คือว่าย่อมที่จะต้องสร้างความไม่พอใจให้กับบรรดาแกนนำของพรรคก้าวไกลหรือว่าบรรดากองเชียร์ของพรรคก้าวไกลนะครับซึ่งเหตุการณ์ที่จะตามมาย่อม ที่จะไม่พึงประสงค์ไม่น่าดูไม่อยากที่จะให้มันเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามัน สิ่งต่างๆมันเกิดขึ้นไปตามที่ผมได้ทำการวิเคราะห์นะครับให้กับแฟนๆของเพื่อไทยเราได้ฟังกันในวันนี้นะครับก็ขอให้เราได้เข้าใจนะครับสิ่งต่างๆมันถูกจัดวางมันถูกจัดเตรียมด้วยความตั้งอกตั้งใจมาแล้วนะครับเราก็คงต้องเชียร์และให้กำลังใจพรรคเพื่อไทยของเราต่อไปนะครับตอนนี้เราก็ต้องยอมเป็นฝ่ายถูกกระทำต่อไปก่อนนะครับเพื่อที่เมื่อถึงจังหวะนั้นเวลานั้นเนี่ยน้ำลดตอผุดทุกอย่างมันจะปรากฏออกมาให้พวกเราได้เห็นเองนะครับ